ถ่ายอยู่แล้ว
เออไทยไทย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ตามแล้วนู่น คันหน้าเนี่ยเอาปาดกันแล้วนั่นนั่น
อ๋อ เออเออเออ
นั่นนั่นนั่นทหารไม่ให้แซง
ไม่แซงเออ
ดูเอาปาดเฮ้ยโอ้โหเกือบ
เสียวแล้วข้างคนอื่นเขาจะซวยอะดิ
เออ ตะกี้ปัดนะจะล่วงอ่ะล่วง
เออเออเออ
ล่วงเอา
ทหารหัวร้อนขับรถปาดเดือด สะท้านนครสวรรค์ สุดอันตรายน่ากลัวมาก มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์คลิปกระบะควันโขมงขับไล่จี้ ปาดหน้าจอดขวางกลางถนน ซึ่งในคลิปเป็นชายแต่งกายคล้ายทหารกำลังหัวร้อนอารมณ์ฉุนเฉียว ทางเจ้าตัวได้บอกนะคะว่าหวิดมีเรื่อง ทางด้านเจ้าของคลิปยังได้กล่าวอีกด้วยว่า อะไรยอมได้ก็ยอม หวั่นอันตรายเพื่อนร่วมทาง ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้คนที่ใช้รถบนถนนนะคะ โปรดระมัดระวังกันด้วย
ถ่ายอยู่แล้ว
เออไทยไทย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ตามแล้วนู่น
ตอนแรกถ่ายไม่ทันอะเนาะไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไร
นู่นปาดแล้วปาดแล้ว
อ่าอ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ข้างไหนนะ
คันหน้านะคันหน้าเนี่ยเอาปาดกันแล้วนั่นนั่น
อ๋อ เออเออเออ
นั่นนั่นนั่น เอาแล้วเอาเอา
โอ้ใช่ไหมเสียวรถคันหน้ามา
ปาดปาด
บอกตัวเองไม่ต้องตามมาก
นั่นดู
อืม รถคนอื่นเขาจะซวยไปด้วยอะดิชิเพง
โอ้โหดู
แบบจี้กันเลยอะ
มันจะแซงไงไอ้คันนี้ทหารไม่ให้แซง
อ่าอ่าไม่แซงเออ
ดูเอาปาดเฮ้ยโอ้โหเกือบ
เสียวแล้วข้างคนอื่นเขาจะซวยอะดิ
เอ อตะกี้ปัดนะจะล่วงอ่ะล่วงล่วง
เออเออเออ
ล่วงเอาล่วงข้างทาง
เดี๋ยวค่อยตาม ดูรถคันนั้นต้องถอยไปเลย แต่ระวังนะมันต้องเอาคืนแน่นอนเนี่ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
เอาแล้ว
เนี่ยแล้วรถข้างหน้าดินะ
เอาแล้วปาดตบปึ๊บเฮ้ย
อืมอืม
เบรกเบรกเอาเนี่ย
อืม
จอดขวางถนนเลย
เขาล่ะไอ้ อืม แต่ยังอยู่ตรงนี้แหละอยู่จอดจอดเออคนอื่นเขาจะได้จอด
เอาแล้ว เอา โอ้โห
ไม่ยอมไม่ยอม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญ อัปเดตทุกวันเข้าถึงทุกเหตุการณ์ กดเลย